မင်္ဂလာ စမ်နီဟရော สวัสดีทุกคนครับ ကဲရောတ ကၠိင်ချီပွိုင်ပလရရောတ ယေ ငိုနောကတိ ခွဲမူစာကြနာ ဘဲစာနာ ခွဲချေမူစာနာ ဒုန်လကကေချီကခွဲငဝီဒေဒိုင်နာ ငွေဘူနာ တောက်ခေါမ်ကရောတယေ ငိုနောကတိ ရောကနပ်ဒုံမောနာ ချီကနေကနာ တမခွဲဒေဒိုင်မတိ။ วันนี้ก็มากินข้าวเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ได้ผัดเผ็ดกุ้งครับ ผัดแบบมอญนะครับ นะ แล้วก็มีแกงกระเจี๊ยบครับ แล้วมีผักมานิดหน่อยครับ ไม่ได้ไปตลาด วันนี้ผักเริ่มหมดแล้วครับ <laughs> ในตู้เย็นไม่มีแล้ว โอเคครับ แนะนำเมนูเสร็จแล้วก็มากินข้าวด้วยกันครับ ကၠိင်ချီပွိုင်ကမူချောရောတ တငဝီကလဲနနာ ไม่นกมาก่อนนะ ตัวโตๆ แบบนี้เลยครับ ဆိုတော့ခွဲချေကလဲ။ อร่อยมาก มาครับเพื่อนๆ ကဲရောတကလော။ ทำอะไรยัง ครับ อร่อยมาก มาครับ กุ้งตัวโตๆ ครับ สดมาก รสมันก็ ကျိုးချစ်ခွက် ချစ်ခနိုင်။ ใครที่ยังไม่ได้กินข้าว มากินข้าวด้วยกันครับ ကၠိင်ချီပွိုင်ကမူချောရောတယေ လက်နာလုံးဒီပြမီနာ။
ขนาดยังเรียกฉันกรองอยู่นะ เริ่มแก่แล้วครับ ลูกเหนียง ហចេបដក្លៅដល់ រស់ខំមក ក្លះដល់ក្លះ ผัดให้มันมีน้ำนะครับ <laughs> ผัดเผ็ดอะ เพราะว่าจะได้กินกับแกล้มผักได้ครับ ដាច់មកទៅជាកនេះឌីប៉ែសเลยนะ อีกตัวหนึ่ง មកម៉ាច់ឡា មក พอก็ได้แล้วเยอะ อิ่มไปแล้วครับ ไม่มีน้ำพริก ผักก็กินได้ครับ กินกับแกงนะ อร่อยมาก រកមូលជាក៏ខ្វែកកំណាស់ណៃ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ផាញ់ដឺ like ដឺ share เนี่ย រោតតែនណាមូជីបលនទីម៉ាំងចមួយពើเนี่ยนะ សំហតសំហត លិបកមកសាហតកោតាំងកូននុករោ បាយបាយ។